นี้เราก็มาตก เจ้าพระยานะครับ เราจะมา หาปลา อย่างเช่นข้างหลังเนี่ยเงี้ยปลากราย เวลาตกปลากรายปลาขาวหรือปลาใหญ่พวกเนี้ยมันมันชอบอยู่ที่ตอ และเหยื่อที่ใช้ปกติกันในเจ้าพระยาคือเหยื่อปลั๊กนะครับดำตื้นดำลึกแล้วแต่ลักษณะน้ำแต่ว่าเนี่ยเราจะเข้าไปหาบ้านมันเลย เหยื่อที่เข้าไปหาบ้านมันได้โดยที่ไม่ติดนะครับ ก็จะเป็นพวกเหยื่อ spinnerbait อย่างเงี้ยครับนี่ก็มี spinnerbait ของ Geecrack G-Blade กับอีกตัวหนึ่ง เป็นปลายางใหญ่ไจโรสตาร์นี่เราจะตกแบบเอ่อ Jigga rig หรือเท็กซัสนะครับ ตกปลากรายปลาเขาได้นะ ที่ลอง spinnerbait เนี่ยได้ผลมากที่สุด ว่าลักษณะคือเราจะปล่อยมันให้ลงไปถึงพื้น เราเคาะมาถ้าผ่านตอมาเงี้ยสองใบ เหมือนลูกปลาอันนี้คือเป้าใหญ่ โดนแน่ๆก็โดนมาแล้ว <laughs> แต่ spinnerbait ของญี่ปุ่นที่เขาทำกันมาส่วนมากจะทำมาตัวเล็ก แต่เป็นนี่เบ็ด owner นะครับเป็น owner แล้วตรงเนี้ยเขาจะไม่ผูกมานะครับ แต่ว่าที่เมืองไทยเราชอบใช้กิ๊บกัน เวลาใช้กิ๊บกันเนี้ยมันจะลูดมันโดนใบทำให้ง้างหรือปลาหลุดได้นะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาทำอย่างนี้นะครับเขาจะใช้การผูกตรง อย่างผมเนี่ยต่อช็อคต่อ fluoro มา ผมก็จะผูกตรงเลย ผูกตรงนะครับ แอคก็ดีแล้วก็ไม่ลูดด้วย spinnerbait ของ Geecrack นะครับของญี่ปุ่นมันจะเสถียรมาก ใบไม่มีขัด ใบพริ้วตลอดนะครับ ก็ไม่มีงองแงไม่มีไม่มีเอ็นซ้ายเอ็นขวา นี่แกะจากซองเลย แกะซองตัวใหม่จะลองสีใหม่ตัวนี้ครับ มีกากเพชรด้วย เวลามันมาจะมาตรง ไม่มีแถซ้ายแถขวามาตรงๆเลย สวยงาม ผูกตรงเลย ตกได้แน่นอนนะครับ ไม่มีรูด ผูกตรงเงื่อนธรรมดานะครับตอนหมุนต่อเบ็ด ผูกให้แน่นนะครับ แล้วก็ตกได้ ลองดู ผูกตรงๆนะครับ ตัดออก ลองโดนแน่ๆ คันที่ใช้นี้ก็จะเป็น Geecrack Double Dutch Spanky นะครับ Spanky ก็ยาวเจ็ดฟุตสอง ที่เน้นคันนี้ก็คือ สมัยตกเท็กซัสดี นะครับ คันเป็น mid heavy วัดที่ปึ้งออกมาจากตอแน่นอน เพราะว่าเวลาเราเราตกอย่างเงี้ย มันเราไม่ได้ว่าเอาเยื่อมันอย่างสำคัญที่สุดคือติดปลาปุ๊บเราต้องดึงมันออกมาให้ได้ และเนี่ย spinnerbait เราส่งไปถึงบ้านของมันนะครับตออยู่นี้ปลาอย่างนี้มันเข้ามาปุ๊บมันเข้าตอแน่นอนแล้วต้องใช้คันที่ว่ามี weight หน่อยถึงจะดึงมันออกมาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นแปดยี่สิบน้ำโล่งๆนิด แต่ว่าคันที่จะใช้อีกคันหนึ่งก็คือเป็น Geecrack เอ่อ Double Dutch รุ่น Bottom Up นะครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้ว Bottom Up ก็คือดึงขึ้นมาจากข้างล่าง เราผมจะใช้ปลายยางตัวใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าตกตามตอ แต่จะตกที่มันรกกว่านี้นิดนึง เพราะคันนี้ค่อนข้างใหญ่ ใช้เหยื่อใช้คันให้ถูกกับลักษณะของหมายนะครับ ไม่ใช่ลักษณะของหรือชนิดของปลา อย่างส่วนมากบางคนเนี่ยใช้สองคันนี้ผิด บางคนก็ใช้คันนี้ Geecrack Bottom Up สิบ ยี่สิบห้า ไปตีกบ ซึ่งมันแข็งมาก ตีไม่ไป แต่ที่ผมใช้ตีกบตีตี Spinnerbait Buzzbait เนี่ย สิบ ยี่สิบห้า เหมือนกันแต่เป็น Mid Heavy แต่เป็นรุ่น Dusty Miller รุ่นนี้จะเป็น Mid Heavy นะครับ แอคการตีจะดีกว่า ดีดเหยื่อดีกว่า แต่รุ่นเนี้ย Bottom Up มันจะใช้กันใน flip ส่งเหยื่อใกล้ๆ แล้วงัดปลาขึ้นมาจากตอในลักษณะที่ว่าเราตกไม่ไกล ไม่ได้เน้นในการส่งเหยื่อนะครับ ก็ตี spinnerbait เข้าที่รกๆ หรือว่าตีเหยื่อยางตัวใหญ่เงี้ยครับ เข้าเพราะเขาทำมาเพื่อตกในการ flip ตกปลา bass ในหมายรกๆมากๆ บ้องถึงใหญ่จะเห็นว่าบ้องสองคันเนี้ย weight เท่ากัน แต่บ้องคนละเรื่องเลยนะครับสิบยี่ห้าเหมือนกัน อันนึงเป็น mid heavy อันนึงเป็น heavy นะครับ วันนี้ก็ใช้ heavy ซะมากกว่า เพราะว่าเราจะตกเอ่อปลาในบ้านของมัน แต่ว่าตอนนี้หมายอย่างนี้ยังโล่งอยู่ แต่มีถ้ามีเสาเมื่อไหร่จะใช้ bottom up แต่ตอนนี้จะใช้ spanky ก่อน spinner spanky ส่งเหยื่อไกล ลองดูปล่อยเหยื่อถึงพื้นเลยนะครับ spinnerbait ปล่อยถึงพื้นเลย เพราะว่าเราต้องดูลักษณะน้ำด้วยว่าน้ำตอนนี้มันถึงระดับไหน ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นช้าๆไหลช้าๆก็มีพื้นที่มากกว่าจะถึงที่พื้น เราก็ปล่อย spinnerbait ให้ลงไปข้างล่างเลย แล้วก็จะเดินเหยื่อช้าลง เดินมาเรื่อยๆครับ ได้เปรียบตรงที่มันมีใบสปินสองใบ จะเหมือนลูกปลา แต่บางครั้งทำใจหน่อย กัดโดนใบสปิน แต่สมาไม่เข็ดหรอกครับ เข้ามาซ้ำเนี่ยคันมันรู้สึกได้เพราะว่าคันเอ่อมันเป็นกราไฟต์อย่างสูงนะครับ แล้วก็มี micro glide ทำให้เวลาเราเดินเหยื่อที่พื้นน่ะผมรู้เลยว่า spinnerbait ไปเคาะยังไม่แค่เคาะปึ้ง มันรู้เลยว่าตรงนี้มีตออ่ะตรงนี้มีตอแล้วจะตีไปซ้ำที่เดิม เพราะว่าปลามันอยู่ตรงนั้น เนี่ยนะครับว่าทำไม micro glide ถึงมีประโยชน์ตรงนี้ กับคันที่มีกราไฟต์สูงเนี่ยรู้เลยครับว่าตรงนี้โล่งไม่โล่งแค่สัมผัสเอาครับ ลองดู โอ้โหวิ่งมาเลย วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย บอกแล้ว spinnerbait โอ้โอ้ลากก่อนลากก่อน โอ้โห ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดตัวนี้รับรอง ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดเพราะว่า วัดทะลุแก้ม โอ้วัดทะลุแก้มเลยนี่ Geecrack G-Blade โอ้นี่ไม่ได้ทะลุแก้มเนี่ยทะลุกระดูกเลยทะลุกระดูก นี่ <laughs> เห็นไหมครับ ว่าใช้ G G-blade อะ Spinnerbait ปล่อยให้ถึงพื้นแล้วลากมาช้าๆตอนน้ำกำลังไหลเนี่ยโดน แต่ถ้าเกิดคันอะไม่แข็งพอ จะวัดไม่ทะลุ กระโหลกปลากรายเนี่ยแข็งมากครับโดนตรงเนี้ยแข็งมาก เนี่ย ช้าๆมาได้ได้ปลากราย spinnerbait ถ้าเกิดไม่ใช่ spinnerbait นะ เข้าข้างเสาอย่างเนี้ยไม่ได้ไหมเห็นเสานะครับเสาแล้วก็มีตออยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยเข้ายากฉะนั้นเราถึงต้องใช้ spinnerbait ที่มีเบ็ดตัวเดียวเข้าไปในหมายพวกนี้ แล้วก็ใช้คันที่แข็งพอนี่ก็เป็น Geecrack Spanky นะครับเจ็ดฟุตสอง แปดยี่สิบ ก็ส่งเหยื่อได้ไกลแล้วก็ยางวัด แล้วมันได้ตัวดึงออกมาจาก พวก อุปสรรคต่างๆได้ กายเจ้าพระยา G-blade อีกแล้ว <laughs> โอเค ไม่เลย <laughs> โอเค ตัวนี้ก็ หลุดพอดีเลย โอเคตัวนี้ยังเล็กอยู่นะปล่อยไปก่อนแล้วกันอุ๊ย โอ้ยคลิกคลิกไปแล้ว <laughs> โอเค นี่ครับเห็นไหมว่าผูกอะ ผูกตรงมันจะไม่หลุดนะครับผูกตรงไม่ต้องใช้คลิปไม่มีปัญหาไม่หลุดแต่บางคนชอบจะใช้ เอ่อใช้ท่อหดหรือว่าใช้สาย พี อี ผูกเพื่อกันหลุดก็ได้เวลาใช้คลิปนะครับแต่เห็นว่าเนี่ยมัน มันงอแน่นอนอยู่แล้วเพราะกระชากปลาออกมาจาก ออกมาจากตรงตอทีนี้เราก็ดัดกลับ นะ เหมือนเดิมอ่ะดัดกลับเลงว่าตรงหรือเปล่านะครับ ดัดกลับทีนี้ดูว่าใบมันเสถียรแล้วลองลากในน้ำดู เดี๋ยวดูนะในน้ำ เหมือนเดิมเห็นไหมใบคู่ยังเสถียรเหมือนเดิม อ่ะใช้ได้เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวดูดูตัวต่อไป ถ้าได้อีกนะ ทะลุเหมือนกันตัวที่สอง spinnerbait โอ้โหเต็มปากไปเลย บอกแล้ว มันเนียนๆไม่เคยเห็น เคยกับปักแล้วโดน spinnerbait ไปมั่งนี่ นี่เห็นไหมเต็มคำ อ่ะ โอ้ยตัวนี้โดนยังไงวะ อือตัวนี้โดนเพดานเลย ตัวนี้โดนเพดานเลยครับ สุดยอด สเปรด Geecrack โอเค อ่า โอเค โอเค ไปแล้วแวบ เออตั้งตัวไปแล้ว โอ้ featherback featherback อ่า เห็นไหม spinnerbait spinnerbait ตกปลากรายเจ้าพระยานี่มันใช้ได้ครับเพราะตามตอตามอะไรเงี้ยมันลงถึงพื้นและอย่างหนึ่ง ไม่ติดตอนะติดต่อยากคำเดียวนี่ spinnerbait ของ Geecrack นะครับ G-blade นี่ปลากรายไซส์สวย อู้เต็มปากตัวนี้ตัวเล็กเนาะ แม่เบ็ดก็อยู่นะเบ็ดเป็น owner นะครับ spinnerbait Geecrack เดี๋ยวปล่อยลงน้ำก่อนเดี๋ยวตาย เออแต่อันนี้ทะลุเลย ทะลุ โอ้ ยังไง ยังอยู่ดีนะครับ Spinnerbait G-blade ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะ อุ๊บโอ้ย อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ปลากาย แต่เป็นกระสูบอ่า นี่ก็ตี ตัวนี้ก็ G-blade เหมือนเดิมครับ spinnerbait โดนกระสูบเหมือนกันแต่ตัวนี้สีเขียวนะ ได้กระสูบน้อยกว่าตัว โอเค ไม่น่าเลยนึกว่าปลากาย โอเค โอ้ โอ้โอ้ โอเค นี่ก็ G-blade สีเขียว รอปลากายอยู่กระสูบเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ในในอ่าว โอเค ลองกันอีกที